เหมือน
ถ้านา reset แล้วแบบต่างจังหวัดวิลล่าสักคืนหนึ่งเดี๋ยวเรื่องเด็ก N เดี๋ยวผมจัดการให้
เออเออ
สองคน
กูไม่เอาเดี๋ยวเลยปะ
ไม่มีเหงาแน่นอน
เอออันอันนี้
เออ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหาหลัง
เราเล่นครับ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 
ไม่มีอะไรครับที่
เจ๊คิดว่าไอ้ลอ
ฮะ ไม่
งงว่าไอ้ลอสมัน
เขาบอกว่าให้ไปพักวิลล่า
นี่เราอยู่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องเด็กองค์เด็กเอ็นให้แต่ว่าเขาบอกว่าอ๋อไม่ดีกว่าครับอะไรเงี้ย เขาแย่เล่นเฉยๆเขาแค่พูดเล่น
แก๊งเราไม่เคยมาคุยไม่เคยไม่เคยมาคุยกับผมเรื่องสีสูตรใช่ไหม
พี่อ้วนมาเร็วมากครับนะ
ข้างล่างหรือข้างบนครับน้ารอบนี้
ข้างล่างก็ได้ครับผม รอบนี้ประชุมทั้งหมดมันเดี๋ยวมันจะไม่มีที่ยืน อ้วนคิดว่าไงอ่ะคืออาเทน่าเขาบอกว่าเขาอยากนั่งข้างๆมึงอ่ะอ้วน
อะไรนะครับนะ
อาเทน่าบอกอยากนั่งข้างๆมึงอ่ะ
ให้เขาอุ้มผมได้สิบศพก่อนค่อยว่ากันครับ
อุ้ย
เอางี้ดีกว่า
นะบ้านบ้านหนูมาคนแรกแค่นั้นแหละ
สุดยอดมากแต่ตะกี้เออสูตรขาวไปหมดเลยนะ
อ่าฮะครับ
ไปหมดเลยนะไปหมดเข่งเลยนะ แต่ก็เป็นไปตามที่คาดถูกต้องไหมอ้วน
ก็ดีแล้วนะเพราะผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วจะแพ้หรือชนะ เพราะผมเคยแพ้มาก่อน
ไม่ใช่หมายถึงสูตรขาวไงสไตล์การเล่นไงคงฟอร์มจริง หนึ่งหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนี่คือด่ากันก่อนครับรอบสามค่อยเอาคืน
ใช่ ก็ ไม่ค่อยต่างนะโอเวอร์เองก็ไม่ค่อยต่าง
เหมือนโอเวอร์เลยนะชอบ
รอบแรกก็แพ้
ชอบให้โดนอุ้มก่อน
ไม่แต่กูมองว่าไอ้นี่นะอ้วนคือกูมองว่ามึงอะแข็งกว่าดูไว้นะ เพราะมึงได้เล่นบ่อยกว่ามันแล้วตอนนี้มึงดูดินานๆทีปีละหน
ผมผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะผมว่ามันไม่มีใครแข่งกับใครนะในมุมนะมันอยู่ที่จังหวะนะ มันอยู่ที่จังหวะล้วนๆจริง
ๆไอ้เหี้ยนี่อยู่เป็นวะมึงคิดว่าไงไว้แป้น
ๆไม่ผมผมพูดจริงๆผมพูดจริง
จริงนะ
เรื่องจริงนะมันเรื่องจริง ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เล่นมาอืม มันไม่มีอะคำว่าใครแข่งกับใครมันมันไม่มีอะนะมันมีแค่อ่าถ้าเกิดอ่าแก๊งใหญ่แก๊งเล็กอันนี้อาจจะเทียบได้อยู่ครับเพราะมันเรื่องด้วยเรื่องทรัพยากรเรื่องคนด้วย แต่ถ้าเกิดแบบเป็นแก๊งที่แบบอย่างดูไว้โอเวอร์เอ็นทีอาร์อย่างเงี้ยผมว่าแบบ มันอยู่ที่ใครพลาดเลยอะอยู่มันอยู่ที่จังหวะล้วนๆเลยครับ จังหวะเข้าข้างใครก็คนนั้นก็ได้ไป ดีแล้วถ้าถ้าถ้าผมเพราะผมตี เอ็น ที อาร์ วันที่ยี่สิบห้านี้ถ้าผมแพ้นะโคตรดีอ่ะผมบอกเลย ผม
อ๋อจะได้ลงเก้าอี้ถูกต้องไหม
โอ้ผมจะดีมากเลยถ้าผมแพ้ในมุมในอีกมุมหนึ่งนะนะ
ก็คือจะได้พักลงเก้าอี้ให้เด็กรุ่นใหม่
ไม่ใช่ถ้าแพ้ถ้าแพ้ก็ดีมันจะได้เพิ่มไฟบ้าง
มันไม่มีหรอกนะที่เพิ่มไฟอ่ะ มันมีแค่ควรจะต้องรู้ตัวเองว่าจะต้องทำอะไรกัน
โอ้ผมรู้ตลอดนะแต่แค่ว่า
แต่แค่ไม่ทำ
ไม่ใช่
ที่กูเห็นไอ้โกไปยืนจีบหญิงอยู่
โอเวอร์รู้ตัวตลอดโอเวอร์รู้ตลอดเมื่อวานก็เพิ่งประชุมห้องลับไป
อ๋อมีหน้าล่ะ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานมีการประชุมห้องลับไปนิดนึง
มีหน้าล่ะ
คิวแก๊ง
ไอ้แป้น
มามั่งแล้วนะ
เมื่อวานพี่ฮัตชิวไม่หยุดเลยไอ้เฮียพวกนี้นี่เอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมบอกให้เลยนะครับ ใครก็ตามที่อยู่ที่วอตอ่ะโดน Discord รับหมดนะครับ คุณตาต้า ไม่ไม่เว้นแม้แต่อาเทนาก็เหมือนกัน
นะครับเดี๋ยวสรุป
น่าจะโดนห้องลับ
โดนไม่เหลือ
แต่ของนะ room เจ็ดนะ นะก็มี room เจ็ดไม่ใช่เหรอ
นะคะ
เออผมเคยเข้าไปอยู่นะ room เจ็ด secret room นะ
secret room ห้องนั้นน่ะ
อาเทนาอยากได้เก้าอี้เหรอครับ เสียตาต้าเราอยากได้เก้าอี้เหรอครับฮัลโหลอาเทนาอยู่ไหมหลับซะแล้วกูดูทรงน้าไม่มีแก๊งไหนที่จะมาขึ้นเก้าอี้ต่อแล้วเหรอนะไหนกูรู้ปะเนี่ย
อยู่ครับอยู่ครับ
ไม่รู้
ยังครับยังครับยังไม่ได้ยังไม่อยากได้ครับ
เฮ้ยเราต้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วต้องซัดกับโอเวอร์แล้วรอบเนี้ย
ยังมีปากฉลามอยู่เลย
โอ้ยไม่หรอกเฮ้ยระดับเสียไม่มีปากฉลามแล้วป่านนี้
มีครับมีห้าหกคนเนี่ย
โอ้ยแค่ห้าหกคนเองคุณเป็นแก๊งใหม่คุณมีปากฉลามห้าหกคนโอ้โหที่เหลือมีดสินะ
แก๊งเราป่ะน่ะเรียกน้องลงมาดิ
โอ้ยมึงรู้ป่าวว่าเมื่อวานอ่ะกูมีความคิดแบบไอ้นี่
ไม่น่าใช่นะ
กูมีความคิดอะไรรู้ป่ะ
ครับนะ
กูมีความคิดจะ
เหมือนมาก
กูมีความคิดจะลาออกเว้ย
นะใจเย็น
มันเหนื่อยจริง
ไอ้หนุ่ม
เออเมื่อวานนะเป็นไรดูเหนื่อยๆอ่ะ
ครับพี่
ลงมาดิ
โอ้ยเหนื่อยจัดเลยครับ
ไม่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 ลองพัก reset ซะหน่อยเหรอ
แก๊งอะไรเนี่ย
ผมเคยลองพักแล้วครับ
ได้ไหม
ไม่ถึงชั่วโมงครับ
โซตาม
ตามข้างนอกเลยครับ
แก๊งไฮ
เราว่าลอง reset แบบต่างจังหวัดดูไปไหมครับ
โอ้ผมอยากไปเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้พูดจริงเลยครับมันช่วงเดือนเนี้ยเป็นไปไม่ได้เลยผมเป็นโควิดตอนต้นเดือนแล้วเวลาผมไม่พอครับพูดตรงๆเลย
เหมือนกัน
reset แล้วแบบต่างจังหวัดวิลล่าสักคืนนึงเดี๋ยวเรื่องเด็ก N เดี๋ยวผมจัดการให้
เออเออ
สองคน
ไม่เอาเดี๋ยวเลยป่ะ
ไม่มีเหงาแน่นอน
เอออันนี้แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหาหลัง
เราเล่นครับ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 
ไม่มีอะไรครับ
เจ๊คิดว่าไอ้ล้อ
ไม่
งงว่าไอ้ล้อมัน
เขาบอกว่าให้ไปพักวิลล่า
นี่เราอยู่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องเด็กองค์เด็กเอ็นให้แต่ว่าเขาบอกว่าอ๋อไม่ดีกว่าครับอะไรเงี้ยเขาแย่เล่นเฉยๆเขาแค่พูดเล่น
แก๊งเราไม่เคยมาคุยไม่เคยไม่เคยมาคุยกับผมเรื่องสีสูตรใช่ไหม
ไม่ไม่มีอะไรเขาแค่แย่เล่นเฉยๆไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นหรอกเธอ
อ๋อพี่ดำบอกให้เปลี่ยนแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยน
ไม่มี
คือตอนตอนนี้กำลัง
ถ้าเกิดว่าเขาต้องนอกใจเธอนะ
แล้วทำไมเธอต้องเอา
พี่ดำบอกให้เปลี่ยนนี่นานยัง
เขาไม่ได้จ่าย
จ่ายเขาเดี๋ยวเขาเอ็นเธอแทน
ไม่เขาเขาไม่จ่ายเธอฟังนะคือถ้าเกิดว่า
กี่วันนะ
ต้องให้เขานอกใจแฟนนะมันชักว่าวดีกว่าเป็นไงรู้สึกดีไหมเป็นไงคนพูดตรง
เอาเป็นอย่างนี้ในสภาไม่เป็นไร
อย่า
แต่ข้างนอกจะใส่ให้กูเห็นนะโอเคไหมหนุ่ม
จู่ๆคอนเทนต์ก็มามันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วงานนี้
ใครบอกกูไม่น่ามาประชุมเลย
เขาเขาไม่ซื้อเธอหรอกเขาเอาฟรี
เห็นสีสุดตกใจเลยเฮีย
แล้ว
โอ้ยอยู่ว่าแต่เองนี่พี่หันหน้าไปแบบเฮ้ย
เฮียสีสุดตกใจเลยเฮีย
ไปเที่ยวกันไงไปทั้งคู่
สัตว์มองไกลๆกูนึกว่าใช่แล้ว
นี่เธอ อย่าเยอะเกินไปนะฮะ
เอออ้วนแต่ว่าไอ้ ไอ้วันนี้มีอัปเดตจากสภานะก็คือว่าถ้าสมมติแก๊งเราอ่ะถ้าจะมีเรื่องอ่ะสามารถซื้อเหรียญแพ
ขึ้นไปข้างบนได้เลยเธอ
ใช่เหรอ
ไม่ถ้าเกิดว่าคุยงานอ่ะขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ผมซื้อได้กี่เหรียญอ่ะนะ
อ๋ออ๋อ
เออจำจำนวนเหรียญไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ะ
งานนี้
นะอยู่ไหมนะนะ
ไม่
ผมซื้อเหรียญผมซื้อเหรียญแพทจากน้าได้เหรอ
ได้ได้แต่ว่ามึงมึงรอก่อนรอก่อน เดี๋ยววันนี้จะคุยรวมเนี่ยเรื่องนี้ด้วยคือจะบอกทุกอย่างเลยคือเก็บเงินสแปร์มา เก็บเงินสแปร์มาของมันแบบมันบางอย่างพวกมึงมันครอบครองจนมากเกินไปอ่ะเข้าใจปะ กูก็เลยต้องไปขอซื้อแพงๆมาแล้วก็ขายถูกๆแล้วมันทำให้กูเจ๊ง น่าสงสารไหม
อ่าฮะ อ่า
งานที่กูทำเพื่อสังคมอ่ะแต่กูก็โดนด่ามาตลอดจริงปะล่ะ สภาเสก สภาเสกนู่นเสกนี่กูจมชิบหายร้องกูเสก แม่งไอ้เฮียรับของหัวปั่น แม่งเอ้ย กูจะเสกไปเพื่ออยากจะรู้เนยโตโยเนาะ
ทำมือครับรับมือครับ มือจะแตกแล้ว
เหนื่อยว่ะแป้นเดี๋ยวปิดปิดเลยไหมสักอาทิตย์นึง
อุ้ยนะหนูหนูนั่งคำนวณเมื่อวานถ้าปิดอาทิตย์หนึ่งก็คือมันมันถึงช่วงที่บ้านหนูตีพอดีอะ
ไม่เป็นไรก็ให้มันตีไปสิ ถ้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง
ได้
เอ้ยจริงๆนะอ้วนกูคิดว่าไอ้นี่เว้ยกูคิดว่าแบบที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเว้ยสภา
มีต้องมีนะไม่มีไม่ได้
เมืองแข็งอ่ะเมืองมันแข็งแล้วอ่ะมันถึงเวลาที่ต้องเดินด้วยตัวเองแล้วเว้ย
โอ้ยอย่าเถอะนะนะล้มเลิกความคิดนี้เถอะจบสิยังไงก็ต้องมีครับ
พี่ว่าสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไล่เรื่อยๆเลยครับไม่
ประชุมสองทุ่มครึ่งใช่ไหมผมมีเวลาอยู่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมมาได้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
ผมไปขี้แป๊บ
เออ
ดีครับ
<laughs> ตัวอยู่
เธอ ตอนนี้เขารอเช็คความประพฤติคนเดิมเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยวเขารอมันขึ้นมามุมซ้ายเสร็จปุ๊บเขาจะดูเลย ฮะ ก่อนเที่ยงเหรอ จะไปไหน
โยดอกไม้เรารับอีกเท่าไหร่นะสองแสนปะ
ตอบทำไมอ่ะ
เอาให้ไอเอาให้ครบสามแสนครับพี่
อ๋อจะเข้าไปหาเด็กใช่ไหมโอเค
เอาให้ในตู้มีสามแสนอย่างละ
อย่างละใช่ปะ
ใช่ครับอย่างละ
ดูเนี่ยกูต้องไปต่อคิวสอบวัดมันติ
นะเก้าอี้นะอยู่นี่
ฮะ
เก้าอี้นะอยู่นี่
กูอยากออกแล้ว
ไม่ต้องมาพักเลย
อ่ะฮะ
กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
<laughs> พอไม่ได้
ความจริงตรงเนี้ยมันก็มันก็ต้องเป็นที่ของกูเว้ย
เอาเลยปะล่ะ
มันจะดีนะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.